Money Product วันนี้เริ่มต้นกันที่บลจ.บัวหลวงค่ะ ออกกองทุนรวมบัวหลวงตราสารหนี้ชนิดระบุวันครบกำหนด หนึ่งทับสิบห้า อายุประมาณ หก เดือน ขนาดโครงการ ห้าพัน ล้านบาท ลงทุนในเงินฝากตราสารหนี้ภาครัฐและเอกชน ทั้งในและต่างประเทศ ผลตอบแทนประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท เสนอขายวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ด้านบลจ.กสิกรไทยออก สี่ กองทุนตราสารหนี้ ได้แก่กองทุนเปิด K ตราสารหนี้ หก เดือน ซี โอ ผลตอบแทนอยู่ที่ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กองทุนเปิด K Enhance ตราสารหนี้ สาม เดือน K ผลตอบแทนอยู่ที่ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กองทุนเปิด K Enhance ตราสารหนี้ หก เดือน G ผลตอบแทนอยู่ที่ สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และกองทุนเปิด K Enhance ตราสารหนี้ต่างประเทศ หนึ่ง ปี เอ ดี ผลตอบแทนอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ส่วนบลจ.ทิสโก้ออกกองทุนเปิด ทิสโก้ไทย Equity Trigger แปดเปอร์เซ็นต์ กองที่ สิบแปด ตั้งเป้าหมายยกเลิกโครงการที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา แปด เดือน จองซื้อขั้นต่ำ ห้าพัน บาท เสนอขายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ฝาก พรูเดนเชียล ประกันชีวิตออกกรมธรรม์ พรูสมาร์ท คุ้มครองชีวิต สิบหก ปี แต่จ่ายเบี้ยเพียง สิบสอง ปี รับเงินคืนทุกปีตั้งแต่สิ้นปีที่ สามถึงสิบห้า ครบกำหนดสัญญารับเงินก้อนคืนถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันภัย คุ้มครองตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หกสิบห้า ปี ด้วยทุนประกันขั้นต่ำเพียง ห้าหมื่น บาทค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ